นี่เลยนะคะ วาดเป็นรูปนิ้วมือของคุณครูเลยนะคะ โอเคเป็นรูปมือเลยนะคะ ทีนี้ในนิ้วของคุณครู
นะคะนักเรียนครูตั้งชื่อนิ้วแต่ละนิ้ว ให้ตัวเองแล้วนะคะเรามาดูนิ้วแรกกันค่ะนิ้วโป้งนะคะครูตั้งชื่อว่าสามัญนะคะนิ้วชี้ครูตั้งชื่อว่าเอก นิ้วกลางโท นิ้วนางตรีและนิ้วก้อยนะคะครูตั้งชื่อว่าจัตวานะคะ นักเรียนดูนิ้วสามัญของคุณครูสิคะทำไมถึงไม่มีรูปเหล่านี้นะคะ เพราะว่านิ้วสามัญเนี่ยจะไม่มีรูปนะคะคำว่าสามัญจะไม่ปรากฏรูปนะคะ รูปสามัญตรงนี้จะไม่มีนะคะ นะคะรูปสามัญจะไม่มีนะคะอันนี้นะคะ
เสียงเอกนะคะมีรูปเอก เสียงโท ก็มีรูปโท เสียงตรีมีรูปตรี เสียงจัตวามีรูปจัตวานะคะ คุณครูจะสอนเรื่องอะไรนะวันนี้ง่ายๆเลยคุณครูจะสอนนักเรียนเรื่องของวรรณยุกต์นั่นเองนะคะเรามารู้จักวรรณยุกต์นะคะนักเรียนวรรณยุกต์ที่คุณครูสอนนักเรียนไปนะคะในแต่ละนิ้วนะคะวรรณยุกต์จะมี
สี่รูปห้าเสียงนะคะมีสี่รูปห้าเสียงนะคะรูปที่ปรากฏให้เราเห็นเลยนะคะปรากฏให้เราเห็นกับตาเลยเนี่ยจะมีรูปเอกโท ตรี จัตวานะคะมีแค่สี่รูปเท่านั้นนะคะ แต่เสียงนะคะนักเรียนมีทั้งหมด5เสียงนะคะคือเสียงสามัญเอกโท ตรีและก็ จัตวานะคะนักเรียนลองเอานิ้วของตัวเองขึ้นมานะคะนิ้วโป้งนะคะนิ้วสามัญเอกนะคะสามัญเอกโทตรีและก็จัตวานะคะ คุณครูสอนอะไรนักเรียนนะคะคุณครูสอนเรื่องของการผันวรรณยุกต์นั่นเองนะคะ การผันวรรณยุกต์นะคะนักเรียน วรรณยุกต์ของเราเนี่ยเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่ามี4รูป5เสียงด้วยกันนะคะ4รูปมีรูปอะไรบ้างมีรูปเอกรูปโท รูปตรีและก็รูปจัตวานะคะส่วน5เสียงมีเสียงอะไรบ้างนะคะมีเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีและก็เสียงจัตวานะคะถ้าครูถามนักเรียนว่าวรรณยุกต์มีกี่รูปกี่เสียงตอบได้ไหมคะ กี่รูปกี่เสียงคะ เก่งมากเลยค่ะ4รูป5เสียงนะคะ4รูป5เสียงมีรูปอะไรบ้างตอบได้ไหม ตอบได้ใช่ไหมคะมีรูปอะไรบ้างคะ รูปเอกรูปโท รูปตรีและก็รูปจัตวานะคะมีเสียงอะไรบ้างมีเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีและก็เสียงจัตวานะคะได้นั้นนะคะนักเรียนเราจะต้องมารู้จักอักษรสามหมู่ก่อนนะคะ อักษรหรือว่าตัวพยัญชนะในภาษาไทยจะมีทั้งหมดกี่ตัวคะลูก มีทั้งหมด จากกอไก่ถึงงอนกฮูกมีทั้งหมด44ตัวใช่ไหมคะ44ตัวนี้เวลาเราจะผันวรรณยุกต์เราจะต้องมาแบ่งหมวดหมู่ให้มันก่อนนะคะเพราะว่า หมวดหมู่ตัวอักษรแต่ละหมวดเนี่ยจะออกเสียงสูงต่ำแตกต่างกันออกไปนะคะ อักษรกลาง นะคะ กอไก่ถึงงอนกฮูกนะลูกเราจะแบ่งออกเป็นอักษรกลางนะคะแล้วก็จะมีอักษรสูงมีอักษรต่ำนะคะในอักษรต่ำเนี้ยค่ะลูกมันก็จะแบ่งไปอีกจะมีอักษรต่ำคู่และก็อักษรต่ำเดี่ยวนะคะ ถ้าครูถามนักเรียนว่าพยัญชนะในภาษาไทยสามารถแบ่ง ออกเป็นกี่หมู่คะนักเรียน เก่งมากเลย3หมู่นะคะก็คืออักษร กลางอักษร สูงและก็อักษร ต่ำนะคะอักษรต่ำแบ่งออกเป็น2กลุ่มด้วยกันนะคะก็คืออักษรต่ำคู่และก็อักษรต่ำเดี่ยวนะคะ เราไปดูอักษรกลางกันดีกว่าค่ะวันนี้ นี่นะคะอักษรกลาง อักษรกลางมีตัวอะไรบ้างคะ เรามาดูกันเลยค่ะอักษรกลางนะคะนักเรียนจะมีทั้งหมด9ตัวด้วยกันค่ะ นะคะตัวแรกก็คือกอไก่นะคะตัวที่2จอจาน ตัวที่3โดเด็กตัวที่4ตอเต่าตัวที่5โดชดา ตัวที่6ตอปะตัก ตัวที่7บอใบไม้ตัวที่8ปอปลาและตัวที่9ออ่างนะคะ ครูคะถ้าจำเป็นตัวแบบนี้หนูจำไม่ได้แน่เลย ถ้าหนูจำไม่ได้นะคะเรามาฝึกจำเป็นคำดีกว่า นะคะครูมีบทจำนะคะมาให้นักเรียนด้วยนะคะ กอไก่เนี่ยเราจะจำว่าไก่ จอจานเราจะจำว่าจิก โดเด็กเราจะจำว่าเด็กต่อเต่าเราจะจำว่าตาย โดชดาเราจะจำว่าเด็ก ตอประตักจะจำว่าตายบอใบไม้จำว่าบน ปอปลาจำว่าปากออ่างจำว่า โอ่งนะคะ โอ่ง ทีนี้เรามา ลอง
ท่องจำไปด้วยกันนะคะ พร้อมกันนะอักษรกลางมี9ตัวด้วยกันนะคะก็คือไก่ จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนะคะ9ตัวนะคะทีนี้เริ่มจำได้ขึ้นมาหรือยังคะเอาใหม่นะคะอักษรกลางมี9ตัวด้วยกันค่ะไก่ นะคะไก่ก็คือกอไก่ จิกนะคะก็คือจอจานเด็กคือดอเด็กตายคือตอเต่า นะคะเด็กคือดอชดา ตายคือตอปะตัก บนคือบอใบไม้ ปากคือปอปลา โอ่งคือออ่างนะคะเรามาท่องจำกันดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ อักษรกลางมี9ตัวด้วยกันนะคะก็คือ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนักเรียนลองท่องดูสิคะท่องเองนะคะท่องเองนะเดี๋ยวครูจะชี้ให้นะคะ1 2 3เก่งมากเลยค่ะนะคะอักษรกลางมี9ตัวไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนะคะเก่งมากเลยทีนี้เรารู้จักอักษรกลางกันแล้วนะคะเราไปรู้จักคำนะคะคำอักษรกลางกันบ้างดีกว่านะคะ คำอักษรกลางเรามาดูกันนะคะคำแรกคำว่าป่าเป็นคำอักษรกลางไหมคะ เราลองดูจากบทท่องจำเมื่อกี้ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปาก คำว่าปากคือปอปลาใช่ไหมคะคำนี้ก็มีปอปลาขึ้นต้นพยัญชนะนะคะฉะนั้นคำว่าป่าเป็นคำอักษรกลางถูกต้องนะคะเป็นคำอักษรกลางถูกต้องนะคะต่อไปคำว่าตา ตาเป็นคำอักษรกลางไหมคะไก่จิกเด็กตายตอเต่านะคะคำว่าตายใช่ไหม ตายก็คือตอเต่านั่นเองนะคะเป็นคำอักษรกลางถูกต้องค่ะ ปูเป็นคำอักษรกลางไหมคะ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากปอปลานะคะคำว่าปาก อักษรกลางบอ เป็นคำอักษรกลางไหม ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนบอใบไม้เองบนนะคะแสดงว่าคำว่าบอเนี่ยเป็นอักษรกลางนะคะเป็นคำอักษรกลางต่อไปคำนี้กอไก่ เป็นคำอักษรกลางไหมคะไก่ อ๋อแน่นอนเลยนะคะคำว่าไก่นะคะไก่มาจากกอไก่นั่นเองนะกอไก่เป็นคำอักษรกลาง หน้ามีไหมคะนอหนูมีไหมในอักษรกลางเราลองท่องดูสิคะเมื่อกี้ที่เราเรียนมา เราลองท่องดูซิมีนอหนูไหม มีไหมคะ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งมีนอหนูไหม ไม่มีนอหนูนะคะ ถ้าไม่มีนอหนูแสดงว่าคำว่านาก็ไม่ใช่คำอักษรกลางนะคะ ต่อไปคำว่าปา ปออาปา เป็นไหมปอปลา ถูกต้องนะคะคำว่าอู ออูอูอูคือออ่าง เป็นคำอักษรกลางไหมไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งโอ่งนั่นเองใช่ไหมคะ มีออ่างนะคำว่าโอ่งเป็นคำอักษรกลางนะคะออ่างเป็นพยัญชนะต้นนะลูกนะ ต่อไปขา มีไหมคะเมื่อกี้ขา ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งมีไหมมีขอไข่ไหมคะเราย้อนกลับมาดูมีขอไข่ไหม มีไหม ไม่มีนะคะ ไม่มีขอไข่แสดงว่าคำว่าขาไม่ใช่คำอักษรกลางนะคะ ต่อไปดา ดาเป็นไหมคำอักษรกลางไก่จิกเด็กตายเด็กนะคะดอเด็กนั่นเอง เป็นคำอักษรกลาง บ้านบอใบไม้นะคะบอใบไม้มาจากบทท่องจำที่ว่าบนใช่ไหมคะ บนปากโอ่งบ้านเป็นอักษรกลางเจ ไก่จิกมาจากคำว่าจิกนั่นเองนะคะ จอจานเป็นคำอักษรกลาง เก ไก่นะคะ พยัญชนะกอไก่เป็นคำอักษรกลางโองพยัญชนะออ่างเป็นคำอักษรกลางนะคะ ชั้นพยัญชนะนอหนูและพยัญชนะขอไข่ไม่ใช่อักษรกลางนะคะ